มันขึ้น อ๋อ เราไม่ทัน มีอีกไหมฮะ ใช่ ใหญ่มากๆอีกสอง สวยนะ2 3อันนี้ใบล่าสุดใบนี้ โหสวยนะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ กอลิด่าง ยังสวย ไม่แค่สวยมาก
ไม่มีไม้ให้ทำแล้ว
ไปขอบคุณนะครับ นี่เลยนะครับใครสนใจต้นไหนก็ติดต่อพี่เขาได้เลยนะครับ
เรียบร้อยค่ะ
เอนโทเรียม สวยว่ะเท่ดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับ ไอบิวถ่ายตรงนี้ ไอบิว ตอนที่มันขึ้น อ๋อ บึ้ม เราในเลยไหมฮะ โอ้โห ไม้ตู้ ยังสวยเลย อันนี้เป็นอโลคาเซีย
ที่พี่ติ่งมีอ่ะ รอบนั้นอ่ะเขา
เราไม่ทัน
สวยมากอ่ะ
กล้วยปลอมเปล่า เฮ้ยกล้วยจริงเว้ย สวยวะ
เนี่ย
นี่เป็นกล้วยแคะด่าง
แฮะเออ สวยแจ่ม
บานาน่าเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับกล้วยแคะ
มีราคาติดนี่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 25เนี่ย
อ๋อมีติดอยู่แล้ว 25K นี่ อุ้ยอันนี้เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่อ่ะ ถามไปเลย ขอถ่ายรูปด้วยนะ นี่เจ้าของใจดีนะครับ
สวยมาก
อย่างโดนเลยนะ
ถ่ายให้ไหม เพราะมันสวยจริงๆ
สวยเลยต้นนี้
เอาออกมาได้นะคะพี่
ไม่เป็นไรพี่
แจ้งใช่ว่า
แต่มันสวยแบบ อันนี้เป็นตัวลูกผสม
พี่ถามราคาแล้วกระซิบให้ดอนก็ได้นะ
พาลิโลเบียมผสมตีไดโนเสาร์
กระซิบหน่อย พอดีใช้ไมค์อยู่
อ๋อ
ได้อยู่ไม่เป็นไรไปหลบเสียงเอา
นี่ไหนไหนคุณน้อง
โอ้โหมาแล้วนี่ครับ รอบนี้มารับลูกกลับบ้าน มีอีกไหมฮะ มาแล้วอันนี้ปึ๊บ
ติดดังเลยเนาะ
ได้ครับ
ไหน
พอยัง
พอเดี๋ยว
เฮ้ยโจทย์ ไอ้บูม
อ่ะ
นี่ครับ ลูกผสมมาโคโลเบียม
มีในหนังสือ
ใช่ ใหญ่มากๆนะ
ใหญ่มากๆค่ะคุณป้าบอกคุณป้าใหญ่มาก
ใหญ่มากๆครับคุณป้าใหญ่แบบใหญ่มากๆจริงอันนี้มันอยู่ในงานของหน้าวัวเลยนะ
เดี๋ยวยกกลับไปให้
ใช่ครับ
เดี๋ยวยกกลับไปให้มีแค่ต้นนี้ต้นเดียวเลยค่ะ
ทางงาน
ทั้งงานมีต้นเดียว
ฝากร้านด้วยนะครับ นี่เจ้าของร้าน
ราคาต่อรองได้
ได้ครับ พาไปดูที่แบบรู้จักกันก่อน ว่า ราคายังไงบ้าง นี่ไงที่แรกเลย พี่สวัสดีครับ <laughs> ไม่ได้แวะไปสักที <laughs> แต่ ถูกโฉลกอยู่ครับ แวะมาเพิ่งมาวันแรกอยู่ ของร้อนไม้ใหญ่ไม้เขียวส่วนมากครับ แต่ก็ได้ ครับ เดี๋ยวขอชมกับสอบถามนะครับ <laughs> สวัสดีครับทุกคนอันนี้การส้มนะครับ ใบแรก ต้นสอง
จบจากตรงนั้นก็เดินมาต่อ
ต่อกันยาวๆเลยนะฮะสวัสดีครับพี่
สนุกไหมคะสวัสดีค่ะ
ที่ เราอุดหนุนอยู่
เอาไลฟ์เลยจ้า <laughs>
<laughs> ถ่ายวิดีโอไม่กล้าไลฟ์ครับเกิน
เออ เขิน
สวยปะ อันเนี้ยพี่
เขินจริงพี่
พี่จะแบบเลิก
ปก ปกติเราเคยเสียงดังไงพี่ก็ไม่กล้า
ได้ ได้เท่าไหร่พี่
มันพูดได้ไม่เต็มที่
กล้าอะไร
อุดหนุนสักต้นได้ไหม
ฮะ
ชอบอ่ะ
ได้
อ่ะผมเอาพี่ดิวนี่ครับ
ไป
ไม่ซื้อไม่ได้ร้านนี้ฝากไปด้วย <laughs> ที่โคโค่แพนนะครับ ดีได้มาแล้ว ตึกตึก <laughs> ไปขอบคุณนะครับ
เท่าไหร่นะคะ
โคโค่แพน นี่เลยนะครับใครสนใจต้นไหนก็ติดต่อพี่เขาได้เลยนะครับ
เรียบร้อยค่ะ
นี่พี่ผู้หญิงใจดีพูดคุยง่ายนะครับ
นี่ก็ไม่แพงนะ ใหญ่ๆเบิ่ม
ใช่ เราไม่บอกราคาให้ลูกค้ามาดิวเองนะครับทุกคนใครชอบก็มาดิวมาเที่ยวกัน
อืม
นี่ดำก็มีเยอะแยะมากมาย ไอ้มินก็มีใหญ่ๆนะครับ ขอบคุณครับ กล้วย ยังไงก็ยังชอบกล้วยอยู่ดีนะ
มันสวยไง
<laughs>
สวยไม่พักเลย
มันก็คือกล้วยอะเนาะ แต่สวยนะกล้วยแคระด่าง
แต่รู้ไหมว่าชอบอะไร นี่ เป็นไงล่ะ
ฟลอริดาบิวตี้
เฮ้ย น่ารักเนอะ เออ
แต่มีน้ำวัวด้วย Caramel Marble ก็มี <laughs> น่ารักป่ะเอาโบ
เออ สวยว่ะ
นี่มันทำจากผ้าหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่สวยนะ อันนี้ลักชูเลียนวะเอนโทเรียมใช่
อืมรักทุเรียน
สวยป่ะเท่ดี
อืม
ปึ๊บ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ขอสัมภาษณ์หน่อยครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาจริงเปิดอยู่ปะเนี่ย
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
วันนี้
เปิด
เปล่า ใครจะมากล้าอะไร
สวัสดีพี่พี่ดอนสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กินข้าวกันยังไม่ได้ไลฟ์อัดวิดีโอ
อ่านแค่วิดีโอเล่นไม่ได้ถ่าย
อ๋อนึกว่าขายในนี้จะ
ใครจะมาเนี่ยเดี๋ยวถ่ายไว้ไม่รู้จะตัดยังไง
โอ้ร้องไห้ดิ
แต่เดี๋ยวค่อยไปตัดเอา
เออตัดลงเล่น
เป็นวิดีโอเอา
ได้อะไรอะพี่
มานานแล้วนี่เราอะ
มาชั่วโมงกว่าแล้ว
แอบถ่ายอยู่นะบอกก่อน
โอนไปหลายหมื่นแล้วบอกเขาว่าเหลือเท่านี้แล้วเนี่ยโอนมาเถอะ ใจคอไม่ดีเลยพอจ่ายไปหลายหมื่น
เออ เออ
ผมมีหลักฐานอยู่นะครับพูดดีๆนะครับ
ได้หลายอย่างนี่เนี่ย
โอ้โห
พี่ได้ไอ้นี่ไปวะ อะไรวะ
เอาวัว
น้ำวัว
ไปไปไป
ต่อเดินกันนะ
กูจะไปดูดบุหรี่นะกูยังไม่ได้ไปดูดเลยเพราะกูเจอทัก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 ทุกคน
ดูดยัง งั้นผมไปดีกว่างั้นผมไปก็ไปเดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกว่ามันมีบูธอะไรบ้าง แล้วก็ได้ไม้อะไรบ้างไปครับ โห ช่ำ
สวยช่ำ ที่เห็นจอแบบไม่ใช่อะไรมันสะท้อนกับไฟ
โอ้โหคือคลื่น
ไป มิ้น
มันสวยนะ
ดูละงดต้นนี้
มันเดินสนุกมากอ้าวนี่ไงมาม้าทีเฮา มาม้ามาม้าน่ารักมาม้าทำคลิปน่ารัก
ใช่มามาทำคลิปน่ารักมาก
ขอน้ำบัตรขอน้ำบัตรใบนะครับ นี่
ไป
การูด้า
My God
การูด้ามีในงาน การูด้า เปิดนะ การูด้า
สวยแจ่มสวยเลิศ
Silver Arrow
แอโร่ด่าง
เบลเลอร์เลย
กินคองโกตัวแท้นะคะ นี่เนคไทค่ะ อาริโซด่างเหลืองนะคะตัวนี้เป็นด่างเหลือง ออเรีย
นี่ไง นะ ไปต่อ เราไปให้สุดนะครับ
มองไม่ทันก็กอเอานะคะ
<laughs> ตาได้หลบก่อนดี นะครับ นี่ไง เยอะนะครับ
ผักหนาม พี่เมธกำลังมอย
นี่ร้านเพื่อนรุ่นพี่เรา ครับโอ้ my god แฟน from ไต้หวัน นี่
นี่ไงพี่ต่อร้านพี่ต่อ
อ้าว ร้านนี้ที่จะลืมไม่ได้ครับ ADG Trade International นะครับนี่ co.lth
ไม้คุณภาพ
ร้านของพี่ต่อสุดยอดร้านนี้นะครับ แน่นอน
มาเดี๋ยวเขาถ่ายอ่ะทีนี้เอง
นี่ฮะมีทีมด้วยเป็นไง
The Gang The Gang
แต่ละคนเดอะแก๊งครับ ร้านนี้แนะนำรู้จักดอนร้านนี้มาได้ครับ ร้านพี่ต่อ
นี่ไง ผีตาโขน ผีตาโขน
ทีละคน ก็สวยเลย
โอเค
นี่ต้องขย่งแล้วนะ
มา1 2 3ไป
และหลังจากนี้นะครับก็ เยี่ยวจะแตกนะครับห้องน้ำดีว่า
ขอไปห้องน้ำก่อนไม่ไหวแล้ว
โอ้โห อนาคต
อนาคตของชาติ
ไป
คือ อุ้ย
เฮ้ย
ชอบ
โคตรโดนเลย
อุ้ยสวยว่ะ
ใกล้ๆเลย
ค่อยๆเลย
Don't touch นะครับ ก็ถ้าสนใจอันไหนก็ บอกพนักงานเขา เลือกได้เพราะว่ามันชัดเจนอยู่แล้วนะมีป้าย มากันได้เลย น่าเดินน่าเดิน้สุดๆ
โอ นี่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 ต้นนี้เลย
อันนี้ดีสวย
คุณน้องบอกว่านี้สวย
<laughs> ตัวนี้ดูดี
พี่เอฟได้เลย
อันนี้เนี่ยสวยแดงแป๊ดเลย
เออ
นะ พวกนี้เหมือนไม้ไฮบริด
นี่ แจ็คลินด่างเลิศ
ให้ระวังโทรศัพท์เขา
โอเค ไป